ฮือฮาเลยทีเดียว เมื่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมทุ่มเงิน ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์คว้าอดีตสตาร์พรีเมียร์ลีกมาร่วมทัพ ฟุตบอลลอนดอน สื่อดังของอังกฤษ ตีข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมยื่นข้อเสนอ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวอันโตนิโอ รูดิเกอร์ กองหลังของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดช่วงซัมเมอร์นี้ สำหรับรูดิเกอร์วัย สามสิบ ปีย้ายจากเชลซีมาอยู่กับเรอัลมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแบบไม่มีค่าตัวลงเล่นให้ราชันชุดขาวในฤดูกาลที่ผ่านมาไป สามสิบสาม นัดแบ่งเป็นตัวจริง ยี่สิบหก นัด และถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจพอสมควร แต่เขาไม่ได้รับการการันตีตำแหน่งตัวจริงในฤดูกาลใหม่นี้ เนื่องจากคาร์โล อันเชลอตตีเลือกเอแดมิลิเตากับดาวิดอาลาบาเป็นตัวหลักทั้งนี้รายงานล่าสุดระบุว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมยื่นข้อเสนอ ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้ารูดิเกอร์มาร่วมทัพ และพร้อมดึงดูดใจนักเตะด้วยการการันตีตำแหน่งตัวจริงรวมทั้งพร้อมให้ค่าเหนื่อยมากกว่าที่ได้รับกับมาดริดอีกด้วย และถือเป็นการเพิ่มตัวเลือกในแนวรับหลัง เตรียมปล่อยแฮร์รี่ แม็กไกวร์ออกจากทีม